เสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมคะวันนี้ไลฟ์ ทั้งสาม ช่องทางนะคะสวัสดีทุกท่านในช่องดำแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะในช่องแดงสวัสดีทุกท่านในช่องสีฟ้านะคะวันนี้ก็ไลฟ์ทั้งสามเครื่องเลยนะคะยินดีต้อนรับวันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายทุกคนนะคะวันนี้นะอุ้ยไลฟ์ทั้งสามช่องตอนนี้มีกล้องตั้งอยู่หน้าพี่หมอน้ำหวานทั้งสามช่องเลยนะคะก็สำหรับช่องแดงนะคะทักทายช่องดำทักทายแล้วก็ช่องฟ้าทักทายนะคะสวัสดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้จะเปิดดวงให้สำหรับทุกท่านนะคะ เอ่อดวงภายในห้าวันนี้เนาะก็จะเปิดให้ชุดละสามใบทุกคนเลือกหนึ่งชุดชุดหนึ่งชุดสองหรือชุดสามนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายเสียงชัดเจนภาพชัดเจนหรือเปล่าคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่หมอน้ำหวานสวัสดีค่ะแล้วก็จากช่องดำนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ไลฟ์วันนี้ไลฟ์สามช่องทางพร้อมๆกันเลยนะคะกล้องช่องแดงก็จะ สว่างนิดนึงนะคะเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมคะทุกคนเลือกไพ่หนึ่งชุดเลยนะแล้วก็อธิษฐานในใจนะคะแล้วเลือกไพ่หนึ่งชุดคุณจะเลือกชุดหนึ่งชุดสองหรือชุดสามนะจะเป็นดวงของคุณภายในห้าวันนี้นะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและเลือกไพ่นะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ให้กันนะคะ แชร์ให้แล้วขอบคุณมากค่ะนะคะเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมเอ่ย <laughs> เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าไลฟ์ได้ไลฟ์พร้อมกันทั้งสามช่องทางนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราให้ทุกคนเข้ามาก่อนสวัสดีแล้วก็ทักทายทุกคนทุกคนอยากจองคิวดูดวงส่วนตัวพี่หมอแนะนำนะคะช่องสีฟ้านะคะเอ่อชื่อเดียวกับช่องดำช่องแดงเลยน้ำหวาน Tarot Card นะคะลอง search ดูในช่องสีฟ้าทัก inbox สอบถามรายละเอียดได้สำหรับคนอยากจองคิวดูดวงส่วนตัวเนาะแล้วก็วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาดูดวงให้ฟรีนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะรับแล้วก็ทักทายทุกคนเข้ามาสู่ห้องพี่หมอน้ำหวาน Tarot Card เข้ามารับพลังงานดีๆเข้ามารับความโชคดีนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆบางคนอาจจะได้มาชมในไลฟ์แรกครั้งแรกหรือบางคนอาจจะได้เข้ามารับชมในหลายๆรอบแล้วนะคะเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมเอ่ยทุกคนสวัสดีทักทายช่องแดงนะคะมีใครมองเห็นไหมเอ่ยอ๋อคุณอมรรัตน์นามมินามเมงนะคะสวัสดีค่ะสาธุสาธุนะคะเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนนะคะเสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมช่องฟ้าตอนนี้เข้ามา สามสิบ สี่สิบ คนแล้วนะคะช่องดำอยู่ที่สิบคนนะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เลือกไพ่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะคะ ช่องดำช่องแดงช่องฟ้าเลือกไพ่เลยนะคะตอนนี้เราไลฟ์สดแบบ real time พร้อมกันนะคะทั้งสามช่องทางนะคะสำหรับใครเข้ามาแล้วก็เลือกไพ่ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันมาดูว่าพลังงานและดวงของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรไม่ใช่วันนี้นะภายในห้าวันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ามาก่อนนะคะช่องฟ้าคนจะเข้ามาเยอะนิดนึงเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวรอให้เข้ามาแป๊บหนึ่งช่องฟ้าห้าสิบคนละเดี๋ยวรอช่องฟ้าสักร้อยร้อยห้าสิบคนนะเดี๋ยวพี่หมอจะได้เปิดไพ่เลยนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ เสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมเอ่ยนะคะติดขัดหรอ อะไรเอ่ยติดขัดเสียงชัดเจนไหมทุกคนนะคะเสียงชัดเจนหรือเปล่า สวัสดีแล้วก็ทักทายแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเข้ามาก่อนนะทุกคนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะพี่หมอไม่เห็นคอมเมนต์เลยเห็นแต่ช่องสีฟ้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณแคตตี้สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ช่องนี้นะคะตอนนี้ชัดเจนแล้วขอบคุณมากค่ะชัดเจนแล้วเนาะค่ะโอเคเดี๋ยวเรามา เปิดไพ่กันเลยก็แล้วกันนะอ่ะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดแรกดวงของคุณภายในห้าวันนี้พี่หมอน้ำหวานขอตั้งจิตอธิษฐานขอบูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเทพองค์พลักษ์ประจำตัวทุกท่านที่ผ่านมาเห็นไพ่นะใน real time หรือเห็นไลฟ์สดหรือจะเห็นเป็นย้อนหลังก็แล้วแต่แล้วคุณเลือกไพ่นี่จะคือดวงชะตาและดวงของคุณภายในห้าวันนี้นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะไพ่ชุดแรกก่อนเลยนะ ช่องสีฟ้ามากันเร็วมากแป๊บเดียวจะร้อยคนละ ไพ่ชุดแรกพลังงานบอกแบบนี้ค่ะ ไพ่ราชาถ้วยช่วงนี้คุณมีปัญหาเรื่องการงานหรืออะไรหรือเปล่าไพ่ราชาถ้วยหมายความว่าเอ่อภายในห้าวันนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องการงานคุณตกลงเจรจาอะไรกับหัวหน้างานนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะจะสำเร็จนะคะช่วงนี้จะเป็นดวงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะและดวงอุปถัมภ์ก็โดดเด่นใครมีปัญหากับแฟนมีปัญหากับคนรักเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่นะคะความสัมพันธ์จะได้ขยับความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ถูกจำกัด อืมค่ะก็นะคะไพ่ใบนี้แปลว่าคุณจะได้พบเจอโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะแล้วก็เราคอยสิ่งใดเรื่องการงานอยู่สำเร็จใครมีปัญหากับแฟนคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะภายในห้าวันนี้นะคะขึ้นไพ่ใบที่สองราชาดาบแปลว่าคุณเจอปัญหาสิ่งใดหรือพยายามที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่นะคะคุณจะผ่านไปได้คุณจะแก้ไขทุกๆปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะบอกเลยไพ่ราชาดาบขึ้นมาแปลว่าความมั่นใจความกล้าตัดสินใจความอดทนหรือความพยายามของคุณที่กำลังฝ่าฟันหรือแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ถ้าคุณพยายามหรือตั้งใจจะแก้ไขปัญหาสิ่งนั้นปัญหานั้นจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะภายในห้าวันนี้ใบที่สามนะคะไพ่ชุดแรกเราเงินได้เงินบางคนอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินหรือหนักอกหนักใจไม่สบายเรื่องการเงินไม่สบายใจเรื่องการเงินคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็จะผ่านปัญหาเกี่ยวเรื่องการเงินแล้วก็ภาระหนี้สินในช่วงนี้ไปได้อย่าง แน่นอนนะคะสำหรับไพ่ใบแรกเนี่ยพี่หมอเห็นพลังงานว่าค่อนข้างเจออะไรหลายๆอย่างนะค่อนข้างเหนื่อยเลยแต่ก็คุณก็เก่งพอสมควรที่จะฝ่าฟันแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีนะคะก็พลังงานของไพ่ใบนี้ถือว่าก็ยังมีโอกาส มีเรื่องราวดีๆเข้ามาอยู่สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาแต่ยังไงถ้าคุณมีความหนักแน่นนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วลงมือทำมีพลังงานบวกเต็มไปด้วยพลังงานบวกนะคะคุณจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นจะผ่านทุกปัญหาไปได้รองานแก้ไขปัญหาเรื่องงานสำเร็จรอเงินจะได้เงินแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินสำเร็จมีปัญหาเรื่องความรักคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันภายในห้าวันนี้นะคะโอเคเลือกไพ่ชุดแรกนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ โอเคมาดูขอให้ไพ่ชุดแรกนะใครเข้ามาแล้วรู้สึกว่ากำลังแก้ไขปัญหามีความรักเขาจะกลับมาคืนดีไหมจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะแล้วก็การงานหัวหน้างานจะช่วยเหลือคุณ support คุณเรื่องที่คุณอยากแก้ไขนะคะแล้วก็รอเงินอยู่ภายในห้าวันนี้คุณจะมีเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินคุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ โอเคตอนนี้มาดูกันเลยนะคะสำหรับนะคะไพ่ชุดที่สองนะคะให้ดวงชะตานี้ตรงกับคุณนะคะใครเข้ามาแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะไพ่ชุดแรกมาดูไพ่ชุดที่สองค่ะไพ่ชุดที่สองนะพี่หมอจะเลือกแล้วนะ <laughs> ไพ่ชุดที่สองใครเลือกแล้วมาเลยนะคะฟังอาจารย์ผ่านมาทีมีพลังตลอดขอบคุณมากค่ะนะคะจากช่องดำช่องแดงด้วยสวัสดีแล้วก็ช่องสีฟ้าสวัสดีตอนนี้มีกล้องตั้งอยู่ข้างหน้าสามตัวพี่หมอก็เลยจะมีความรู้สึกว่าจะแพนตัวเองไปที่กล้องไหนอันนี้กล้องแรกอันนี้กล้องสองนี้กล้องสามนะคะโอเคตอนนี้มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองภายในห้าวันนี้ ไพ่ชุดที่สองใบแรกมาพี่หมอก็เห็นละไพ่ที่สองชุดที่สองมีการเดินทางนะวางแผนเรื่องการเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ในช่วงนี้หรือจะเดินทางไปทำธุระสิ่งใดช่วงนี้ถือว่าการเดินทางของคุณนำความโชคดีนำเรื่องราวดีๆเข้ามาให้ใครจะเดินทางไปทำธุระตกลงเจรจาอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีสิ่งที่คุณปรารถนาหรือการตกลงเจรจาที่คุณต้องการนะคะจะสำเร็จนะแล้วก็ใครยื่นเรื่องยื่นวีซ่าเอกสารการเดินทางถือว่าจะสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สองนะคะก็ช่วงนี้นะคะแม่ย่านางหรือเลขทะเบียนรถให้โชคสำหรับคุณนะว้าวความรักดีมากๆบางคนเดินทางเกี่ยวกับเรื่องความรักคู่รักชาวต่างชาติต่างแดนคุณก็จะได้เดินทางหรือวางแผนอะไรไว้จะเป็นไปอย่างที่หวังนะคะแล้วก็ช่วงนี้บอกเลยไพ่สิบถ้วยขึ้นแบบว่ามีโชคลาภจากการเดินทางมีโชคลาภจากความรักแล้วก็มีโชคลาภจากดวงอุปถัมภ์นะคะการงานเนี่ยจะมีการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนนะคะจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงห้าวันนี้ใครรองานตกลงดีลงานเจรจางานจะได้รับข่าวดีงานที่คุณตกลงหรือเจรจาจะสำเร็จเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาแล้วก็ต้องการนะคะอู้ใบสุดท้ายไพ่ใบนี้เห็นไหมถือดอกกุหลาบเลยเด็กถือ ถ้วยนะคะเด็กถือถ้วยนะคะอัศวินถือถ้วยนะใบนี้เป็นไพ่แบบหนุ่มหล่อรูปงามเลยแปลว่าช่วงนี้นะคะใครเลือกไพ่ชุดที่สองกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่ความสัมพันธ์ของคุณจะขยับดีขึ้นเข้ามาแบบจริงใจจริงใจแล้วก็จริงจังรักคุณนะคะแล้วก็ต้องการที่จะทุ่มเทเปใจให้กับคุณมากๆนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้บอกเลยจะมีโอกาสขยับความสัมพันธ์คุณก็ชอบเขาเขาก็ชอบคุณนะคะและอีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่า นะคะคุณจะได้ขยับความสัมพันธ์แบบชัดเจนแบบมากๆนะคะและสำหรับคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้แฟนจะตามใจคุณเป็นพิเศษจากที่ผ่านมาดื้อรั้นไม่ค่อยฟังคุณช่วงนี้พูดง่ายช่วงนี้บอกอะไรก็ง่ายๆอะไรประมาณนี้นะคะก็ค่อนข้างดีต่อใจเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะและขอให้คุณโชคดีขอให้คุณสำเร็จในทุกเรื่องงานเงินความรักแล้วก็การเดินทางค่ะ โอเคนะต่อไปนะคะใครเลือกชุดที่สองแล้วนะคะก็ รับคำทำนายนี้ไปเดี๋ยวพี่หมอจะไปชุดที่สามแล้วนะวันนี้พี่หมอแวะมาแป๊บเดียวนะคะ สวัสดีค่ะทักทายทุกคน เอ๊ช่อง สีดำเดี๋ยวก่อนนะพี่หมอแป๊บนึงโทษนะคะช่องสีดำพี่หมอไม่แน่ใจว่าเขาเป็นอะไรทำไม ได้ไหมเอ่ย อืม โอเค ได้ค่ะ มาดูกัน มาดูชุดที่สามแล้วนะชุดสุดท้าย ชุดสุดท้ายแล้วค่ะมาดูกันว่า ดวงของคุณภายในห้าวันนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับคนเลือกไพ่ชุดสุดท้ายนะ วันนี้ดีใจจังได้ไลฟ์ทั้งสามช่องทางเลยนะคะ อ่ะชุดที่สามพี่หมอจะเปิดไพ่แล้วนะตั้งจิตอธิษฐานให้คำทำนายนี้ออกมาตรงสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่สามดวงของคุณภายในห้าวันนี้ โอ้ชุดที่สามว้าวมากเลยอ่ะ ชุดที่สามว้าวมากดวงดีมากขึ้นไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์การบนบานศาลกล่าวการขอพรอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะมีเรื่องดีๆมีความโชคดีแล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะมีการวางแผนไปทำบุญอยากทำบุญอยากไหว้พระอยากไปบนบานศาลกล่าวขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมูในช่วงนี้หรือบางคนมูมาแล้วมูมาแล้วช่วงนี้อาจจะได้รับโอกาสดีๆอาจจะได้รับช่องทางดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะหรืออะไรที่คุณปรารถนาคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะสำเร็จจะสำเร็จผลนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยช่วงนี้อาจจะมีเรื่องดีๆมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคุณนะคะแล้วก็อาจจะมีการวางแผนการทำบุญการไปไหว้พระ การแบบสายปฏิบัติ การเดินแบบไปทำบุญไปวิปัสสนาอะไรเงี้ย จะมีมีการวางแผนบางคนก็มีการบนบานศาลกล่าวขอพรบนเกี่ยวเรื่องการอยากบวชอยากถือศีลอะไรเงี้ย หรือบางคนบนไว้แล้วในเร็วๆนี้อาจจะสำเร็จนะคะ ภายในห้าวันนี้เห็นปะใบที่สองขึ้นไพ่ดาบความสำเร็จ บางคนก็ขอเรื่องการปลดหนี้ปลดสินโชคลาภบางคนก็ขอเกี่ยวเรื่องปัญหาที่มีอยู่ขอให้ผ่านพ้นไป อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี ก็อาจจะได้รับข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้ห้าวันนี้นะคะ แล้วก็ในช่วงห้าวันนี้มีการเดินทางไปทำบุญไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยวางแผนไว้คุณจะได้ไป อะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้อง หรือพิธีกรรมอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องที่ดีเป็นการมูที่ที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องในช่วงห้าวันนี้นะคะ ไพ่เหรียญเห็นไหมสุดท้ายเลยไพ่เหรียญก็คือรอเงินได้เงินตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จภายในห้าวันนี้รอคอยสิ่งใดอยู่นะคะบอกเลยว่าจะสมหวังนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จแล้วก็มีโชคลาภด้วยนะโชคลาภของคุณได้มาจากการเสี่ยงเซียมซีการไปทำบุญแล้วก็โชคลาภได้จากตัวเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณอาจจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดนะคะให้โชคสำหรับคุณในช่วงนี้นะคะโอเคใครเข้ามาแล้วเลือกไพ่ชุดที่สามนะคะก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีและสำเร็จนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานก็ยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในไลฟ์นี้ทั้งสามช่องทางเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีและสำเร็จนะคะมีโอกาสนะคะจะได้เจอกับพี่หมอน้ำหวานนะคะในไลฟ์ถัดไปขอให้วันนี้ในห้าวันนี้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปคิดสิ่งใดให้สมหวังดังใจปรารถนามีการเงินเข้ามามากมายมีความสุขมากมายโชคลาภแล้วก็ให้มีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับทุกคนค่ะและเดี๋ยวเจอกันนะคะในไลฟ์ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ